สวัสดีครับ เอ้า มื้อนี้สิยกค่ายรถแห่ก่อน สิออกแห่
อีก 4 บาท
เดี๋ยวหาก่อนแม่ ใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่ อ้าว เดี๋ยว อีกเหรียญหนึ่ง เหรียญบาทนี่หายากกว่าเหรียญแบงค์พันพุ้นเด้ เอา ยกคู่ยกค่าย ค่ายอ้อ เหล้ากล้องไข่หน่วย
ไปแช็กอีกที
ไปแช็กอีก บ่มีเด้ บ่ได้สูบยาเนาะ ไหว้อ้อย่อคู่เพิ่น ถ้ารถแห่คันอื่นนี่เขาสิเป็นเหล้าสีผ้าไหม ผ้าขาวม้าพุ้นเด้ เอาอีหลี อันนี้ก็เหล้ากล้องไข่หน่วย เงิน 24 ตำราใดบุนี่บอกเพิ่น ลางคู่ลางคนถามว่า เห็นเขามาคอมเมนต์หลายอยู่ว่า ขอคาถาเส้นเครื่องเสียงหนะครับ ว่าซั่น เดี๋ยวข้อยสิบอกเด้อว่าเส้นเครื่องเสียงเขาใส่คาถาว่าจั่งใดแหน่ แม่นบ่ เอฟซี ผู้ใดอยากฮู้แหน่ บ่ทันได้เว้าดอกมั้งมื้อนี้ เดี๋ยวมันก็สิบ่มีคนเบิ่งคลิปต่อไปว่าจะเว้าเบิดในคลิปเดียว บ่ได้ขัดเลยตอนนี้ นำเลยตอนนี้
กระสาดสีให้มันเป็นสีเดียวกัน หัวกับมันนี่มันสีคนละสี
น่าสิเฮ็ดสีใหม่ บ่น่าเอาสีแดง
นั่นๆ หาไฟแช็กกับยาให้หน่อยดิ
เอาสีที่มันสิ เวลา
โอ้ มันฟ้าว
เวลาอันนี้ตามจริงนี่พี่น้อง ข้อยสิบอกเด้อ เทียนนี่ต้องเอาเทียนน้อย ตามตำราเขา เทียนใหญ่ไว้แต่จุดต่างหาก ธูปก็ต้องเอาอีกห่อหนึ่งมาไว้แต่จุดต่างหาก มันจั่งสิถูกต้องตามตำราเพิ่น แต่ว่าขันห้าแท้ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่เป็นหยังครับ เพิ่นฟ้าวนะ อุ้ย บ่แม่นสีดินเฮาหรอติ โอ้ เฮ็ดสีใหม่
บ่ทันได้แค่นี้เบิ่งทีละ สาดใส่ซื่อๆ
ขันห้าคู่ค่าย
ล่มซะแล้ว ล่มเลย
จั่งว่ายกใส่เกล้าเหนือธูปเทียนทอง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ดับ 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 ดับ
เขาก็หน่อยไปบ่
คันใหญ่บ่แม่นถ้าไว้แต่เก็บเต็นท์บ่
เก็บเต็นท์ไส
วัดป่าเด้ ก็สิบ่แล้วมื้อนี้บ่
อย่าว่าใส่คันใหญ่เก็บเลยเถอะ
เอ้า มื้อนั้นเขาก็เอาคันใหญ่เด้ล่ะไปกางโต๊ะกาง ก็ อบต. ก็อยู่อยู่เนาะคนขับ
1 ทุ่ม
เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็หยาดเหล้า หยาดน้ำส้มน้ำขวด ลงแก่สู่พื้นแม่นางธรณี มาฮับมาฮองเอาเนาะครับ บอกกล่าวเล่าแจ้งเล่าสิบ เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเพิ่น บอกแม่นางธรณี ผู้ค้ำน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ เปิดเครื่องเสียงแล้ว เจ้าอย่าได้ตื่นได้ท้วง แม่นบ่ เอฟซี อย่าได้ตื่นได้ท้วงเด้อ ลูกหลานบอกกล่าวเล่าแจ้ง มื้อนี้ ทุกผู้ทุกคน ผีตนใดปกปักรักษาแม่นางธรณี บ่ว่าสิเป็นทางรถทางพื้นดินเนาะครับ แม่ย่านางหมู่นั่นล่ะ บอกกล่าวเล่าแจ้งเพิ่น บัดนี้ก็จุดบุหรี่ให้เพิ่น หมากคำกำแก้ว โอ้ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ เว้าไปหลาย พากย์ไปหลาย ก็บ่มีแนวเว้าคือกันล่ะ ซุมื้อนี้ เบิดเหลี่ยมเบิดลายคือกันล่ะ เบิดทรงเบิดวาด นักปราชญ์ยังเบิดศิลป์ เอา
เฮ็ดปักให้เพิ่นก่อน
ปักให้เพิ่นก่อน นี่ก็ใส่ขันห้าไป บูชาพุทธธรรม เจ้าธรณีนางธาน เพิ่นบอกเพิ่นบอกเก่าแล้วแจ้ง ต่อดมนี่ลีลาอีหลีว่ะ
ใช่แล้ว
จัก
เพื่อรถไฟไปได้เด้ มันแล่นบ่ได้เด้ แล่นช้าเด้ บ่แม่นเขา อันนี้มาแล้วสิ
เขากำลังสิออกมาพวกมัน
เดี๋ยวเขาจะถูก
สวัสดีพี่น้อง นี่รถแห่เฮาก็เริ่มตั้งขบวนแล้วครับ มีหลายทีมงานนะครับเนาะ ทีมงานโซนอำเภอบ้านกรวดครับ
เครื่องปั่นมันเล็ก เอาเข้าได้
เขาย่างไปเบิดแล้ว ให้เขาย่างไปนำแน่ พู้นมาหลายครับ อย่าลืมสัปเหร่อครัวแตกนะครับ <laughs> สัปเหร่อครัวแตก
ย่านเขาญาด
ย่านเขาญาดไมค์อีก โอ้ย บ่ได้ดอก โอ้ รถคนดังครับ เสี่ยตุงครับ เสี่ยตุง อันนี้มาทำบุญ เข้ามาจอดถ่าอยู่โนนเจริญครับ โอ้ ม้าขาว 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 นี่แหละ รถคนดังเขา
ไอ้อ้วนอีกคันหนึ่งแกไม่มาเดี๋ยว ไอ้หกล้อคันนึงมันยังไม่มาเลย
อย่าลืมสัปเหร่อครัวแตกเลยครับเด้อ ไลฟ์สดหรือยังนี่ ฮะ
ไลฟ์สด
โอ้ อย่าลืมครับ อย่าลืม อย่าลืมครับ
ไลฟ์สดดิ
บ่ ดำแมนเรซซิ่งครับ โอ้ย พ่อ ฮะ
เปิดเพลงไง
มันสิติดลิขสิทธิ์เขา
ให้เขาปิดให้เหมือนเลย ข่อยสิไลฟ์ผู้เดียว
<laughs> มันมีคนไลฟ์เด้ล่ะ โอ้ย อิฐล้มแตกไว้เหรอพี่น้อง โอ้ ไปบ่ฮอดดอก ไกลโพด เดี๋ยวกลับไปเว้าใหม่อีกก่อน บ่าวเอออนครับ <laughs> บ่าวเอออนนี่ถ่ายมื้อละ 100 คลิปพุ้นเด้อนี่ อย่าลืมสัปเหร่อเลยครับ
บ่ลืมหรอกครับ เฮ็ดเด้อกินกินได้เลยครับ
ได้ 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 ได้ครับ ลาบห่านบ่เฮามื้อแลง
บ่ เขาเอาถุงไว้นำบ่
<laughs> ว่าสิเอาถุงไว้นำ ลืมถุงไงมามื้อนี้ โอ้ย โอ้ นี่เด้น้องนนท์ สวัสดีครับผม
ไม่ประจำตัวเลย
นี่แหละคนดังครับ ใช่ไหม วันนี้เขาก็จะต้องไปคู่กับน้องนุ่นครับ เพราะว่าน้องนุ่นก็ใส่เสื้อสีเหลืองมาแล้ว น้องนุ่นมาถึงยังครับวันนี้
ไม่รู้ น่าจะกำลังมาครับ
เอา ไม่ได้โทรหากันบ่ อย่าดราม่าหลายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดให้มันดราม่าอีกก่อน ให้มันคนด่าดีๆ แหละมันยังสิดัง เอ๊ะ ไม่พูดก็ได้วะ เต้นไม่เป็นหรอก ใครแน่ตะฟ้อน โอ้ ย้อนแสงพี่น้อง ขากล้องเขาอยู่เทิงรถครับ อันนี้รถใคร พี่สาวมาได้
โอ้ ไอ้แซค นี่เจ้าของรถมาแล้ว มาครับ
สวัสดีครับผม เสี่ยมิมล้อเหล็กครับ
ครับผม
ว่าแม่นคนอื่นคนไกล
คุณแม่เราทิ้ง
สวัสดีค่ะ รถคุณแม่ยางรั่วค่ะ
ไปบ้านไหน
โอ้ พูดไปนู่น ใส่ใส่
เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ FC ทุกคนครับ สำบายดี